สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา วันนี้มีข่าวสารการประชาสัมพันธ์จากประกันสังคมมาส่งต่อพี่ๆน้องๆ ซึ่งเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่ส่งเงินสมทบครบ 180 เดือนแล้วนะคะ เมื่อเราอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เราก็จะได้รับเงินบำนาญจากสัดส่วนที่เราส่งไปตลอดชีวิต และหลังจากที่เราสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 แล้ว เมื่อความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ของเราสิ้นสุดลงนะคะ สิทธิผลประโยชน์ต่างๆ จากมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่เราเคยได้รับ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ลง ถ้าเกิดเราเกิดเจ็บป่วย ต้องเข้าโรงพยาบาล สิทธิต่างๆที่เราเคยได้รับจากประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 ก็สิ้นสุดลงพร้อมกัน สิ้นสุดลงพร้อมกันกับที่เรารับเงินบำนาญ ทางประกันสังคมก็มีอีกช่องทางหนึ่งให้เราเลือก เมื่อเราสิ้นสุดเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 แล้วนะคะ มีอีกทางเลือกหนึ่งที่ประกันสังคม เปิดทางให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่รับบำนาญแล้ว ที่เกษียณแล้ว ที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้ว และรับบำนาญชราภาพตลอดชีวิตแล้ว สามารถส่งต่อมาตรา 40 ได้ เป็นการกลับไปออมเงินอีกครั้ง และเข้าไปสู่ในระบบประกันสังคมอีกครั้ง โดยผ่านมาตรา 40 แต่เงินบำนาญของเราก็จะยังคงได้รับปกติ หมายถึงเราส่งประกันสังคมมาตรา 40 ต่อ แต่เงินบำนาญชราภาพจากมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ของเราเราก็จะได้รับต่อเนื่องเป็นปกติตลอดชีวิต จะมี 3 ทางเลือก ทางเลือกที่ 1 คือส่ง 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 ส่ง 100 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 ส่ง 300 บาทต่อเดือน สิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับมากน้อยแค่ไหนก็จะแตกต่างกันไปจากที่เราส่งนะคะ อย่างทางเลือกที่ 1 ส่งน้อยเราก็จะได้รับน้อย ทางเลือกที่ 2 ก็จะเพิ่มขึ้นมา ทางเลือกที่ 3 ก็จะเพิ่มผลประโยชน์เข้ามาอีก ตามทางเลือกที่เราเลือก สิทธิคร่าวๆที่จะได้รับก็คือ เวลาเราป่วยแล้วเข้านอนโรงพยาบาล ก็จะมีเงินชดเชยการนอนโรงพยาบาล จะได้รับตามสิทธิ์ที่เราส่ง จะมีค่าทำศพให้ถ้าเกิดเราเกิดเสียชีวิต ในขณะที่เราเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็จะมีเงื่อนไขว่าเราส่งอย่างน้อยมากี่เดือนแล้ว อันนี้คือแยกย่อยไปอีกต่างหาก จะมีเงินค่าทำศพเมื่อเราเสียชีวิต จะมีเงินสงเคราะห์ครอบครัวเมื่อเราเสียชีวิต และเวลาเราป่วยนอนโรงพยาบาล เขาก็จะมีเงินค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาลให้เรา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ประกันตนมาตรา33 และมาตรา39 เท่านั้นที่สามารถสมัครได้ ประชาชนคนทั่วไปอาชีพอิสระก็สามารถสมัครมาตรา40 ได้ คือทุกคนสามารถสมัครมาตรา40 ได้ ไม่ใช่เฉพาะผู้ประกันตนมาตรา33 หรือมาตรา39 ที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนเท่านั้น ประชาชนทั่วไปก็สามารถสมัครได้ ในมาตรา 40 นี้ เดี๋ยวจะแปะวิดีโอไว้ให้ว่าทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 ทางเลือกที่ 3 ว่าผลประโยชน์ที่เราจะได้รับมีอะไรบ้าง การสมัครทุกวันนี้ก็สมัครง่ายๆ ถ้าเราไม่สะดวกที่จะไปประกันสังคม ก็มีเส้นทางให้สมัคร หลายเส้นทาง ก็จะมีธนาคารธกส.หรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เราก็ไปสมัครที่นั่นได้ หรือ 7-Eleven ได้ทุกสาขา บิ๊กซี ทุกสาขา หรือเว็บไซต์ของประกันสังคมเอง หรือจะโทรไปที่สายด่วน 1506 ของประกันสังคมตลอด 24 ชั่วโมง ก็สมัครได้สำหรับบุคคลที่สนใจอยากสมัครมาตรา 40 สามารถทำได้ง่ายๆ วันนี้ก็มาส่งข่าวให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รู้ว่าประกันสังคมมีทางเลือกให้เราอีกทางหนึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่อายุ 55 ปีบริบูรณ์ และได้รับเงินบำนาญตลอดชีวิต รับเงินบำนาญเรียบร้อยแล้ว แล้วเราอยากที่จะเข้าไปสู่ในระบบประกันสังคมอีก เราก็สามารถเข้าสู่มาตรา 40 ได้ เข้าไปสมัครในมาตรา 40 ได้ เพื่อที่จะออมเงินเล็กๆน้อยๆ และรับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ประกันสังคมมอบให้ในมาตรา 40 เราสามารถส่งได้ตลอดชีวิต เผื่อเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็นอนโรงพยาบาล ได้ค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาล หรือถ้าเกิดเราเป็นอะไรขึ้นมา เงินที่เราส่งไปก็ส่งต่อให้ลูกหลานรับได้ ในกรณีที่เสียชีวิตเราก็จะได้ค่าทำศพ ค่าสงเคราะห์ครอบครัว คือให้ลูกหลานรับไปเลย จะได้ตามสัดส่วนที่เราส่ง ตามทางเลือกที่เราส่ง ทางเลือกน้อยก็ได้รับน้อย ทางเลือกมากก็ได้รับมาก สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ใครที่สนใจอยากจะเข้าสู่ในระบบประกันสังคมต่อ เมื่อเราสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 แล้ว และรับเงินบำนาญชราภาพแล้ว เราก็สามารถเข้าสู่ระบบประกันสังคมมาตรา40 ได้อีก เพื่อที่จะอยู่ต่อในระบบประกันสังคมมาตรา40 ออมเงินเล็กๆน้อยๆหรือเวลาเจ็บป่วยต้องนอนโรงพยาบาล ก็จะมีเงินค่าชดเชยการนอนโรงพยาบาล หรือเมื่อเราเป็นอะไรไป เขาก็จะมีเงินค่าทำศพ มีเงินสงเคราะห์ครอบครัว ส่งต่อให้ลูกหลานได้ด้วย หรือบุคคลธรรมดาทั่วไปก็สามารถส่งประกันสังคมมาตรา40 ได้ แต่อายุต้องไม่เกิน 65 ปีสำหรับคนที่อายุยังไม่ถึง 65 ปี ก็สามารถส่งได้ นี่คือข่าวสารที่มาส่งต่อให้พี่ๆเพื่อนๆที่ได้รับเงินบำนาญเรียบร้อยแล้ว เผื่อมีคนสนใจที่จะส่งมาตรา40 ต่อ และอยากจะแนะนำอีกเรื่องหนึ่งคือถ้าเกิดเราเป็นผู้ประกันตน ไม่ว่าจะมาตราไหน อยากจะให้เขียนใบผู้รับผลประโยชน์ไว้ด้วย คือถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปเราก็ระบุไว้เลยว่าให้ใครเป็นคนรับผลประโยชน์ของเราตรงนี้ จะได้ไม่ยุ่งยาก ไปขอใบผู้รับผลประโยชน์ได้ที่ประกันสังคมค่ะ แล้วเอามาเขียนไว้ให้คนที่เราจะให้เขารับผลประโยชน์จากเราต่อถือใบผู้รับผลประโยชน์นี้ไว้ เมื่อเราเป็นอะไรไปก็ให้เขาถือใบนี้ไปยื่นที่ประกันสังคม จะไม่ยุ่งยาก นี่เป็นข่าวสารที่มาส่งต่อสำหรับผู้ประกันตน มาตรา33 และมาตรา39 ที่ได้รับเงินบำนาญเรียบร้อยแล้ว อยากจะเข้าไปสู่ในระบบประกันสังคมมาตรา40 ก็ทำได้ แต่อายุต้องไม่เกิน 65 ปี ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำในเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ